สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ mesise นะครับ วันนี้เราจะมาใช้ การ paint texture กันนะครับ ก็ในที่นี้นะครับ ผมก็จะมีวัตถุวงกลมหนึ่งอัน ที่แกะ texture แล้วนะครับ แกะ texture แบบธรรมดา ก็คือ อ่ะทำใหม่เลยก็ได้ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจกัน ในที่นี้เนี่ยก็คือผมจะเน้นการสอนการ paint เฉยๆซึ่งปกติแล้วเราจะต้องแกะ texture แล้วนะครับ ผมสร้างวงกลมมาหนึ่งอัน แล้วก็ไปที่โหมด polygon นะครับ แล้วก็มาที่ เอ่อ create ยู วี แล้วมี S และ ยู วี นะครับ แล้วก็เลือก อันนี้นะครับ คือการแก้วงกลมจะเป็นแผ่น เป็นทรงกระบอกวงกลม แล้วก็ออโต้ เลือกเป็นวงกลมนะครับ ก็กดไป ปึ๊บ มันจะขึ้นรูปนี้ขึ้นมาให้ ผมก็จะเลื่อน เอาให้มันชิดนี่เลยแล้วกัน เดี๋ยวให้มันชิดเลย โอเค ถามว่าชิดข้างบนทำไมนะครับ เดี๋ยวเปิด ยู วี Editor ขึ้นมา พอชิดปุ๊บเนี่ย เอ่อ ไอตัววงกลมเนี่ย มันจะคลี่ให้เป็นสี่เหลี่ยม และอยู่ภายในไอนี้พอดี นะครับ โอเค โอเคยัง ยัง เดี๋ยว ขอย่อลงอีกหน่อยหนึ่ง คืออย่าให้อะไรมันเกินจากกรอบ ตรงนี้ไปนะครับ ให้มันอยู่ในกรอบนี้จะดีที่สุด ก็จะเพ้นกันในนี้เลย วิธีการเลื่อนในนี้ก็คือคลิกขวาแล้วก็กด ยู วี ลากครอบแล้วก็เลื่อนกด W W แล้วก็ R ได้ แต่กด E ไม่ได้ ก็ E ก็แค่ ได้แกนเดียวนะครับ ก็แล้วแต่ W E R เหมือนเดิม ก็ปิดไป เก็บเก็บไว้ก่อนดีกว่า โอเค นี้จะมาเพ้นกันแล้วนะครับ ให้ไปที่หมวด Rendering แล้วก็มาที่ ทรี ดี Paint Tool ดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกทำไม ที่ดับเบิลคลิกคือจะให้มันกดตรง Option ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราจะต้อง อันดับแรกนะครับ โปรเจกต์ของเราจะต้องเซตโปรเจกต์แล้ว ก็คือเซตโปรเจกต์ก็คือเนี่ย ไฟล์แล้วก็โปรเจกต์แล้วก็เซต คือเราจะมีอยู่แล้ว หรือถ้ายังไม่มีก็คือกด new ถ้าใครที่ไม่เข้าใจว่าทำยังไงนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะแนะนำตัวอย่างให้ก็คือกด new แล้วก็เซตว่าที่อยู่ location ไว้ที่ไหน โฟลเดอร์ชื่ออะไร แล้วกด use default ซึ่งมันตั้งชื่อ default ไว้ให้ แล้วกด accept แค่นี้ก็เป็นการเซตโปรเจกต์แล้วนะครับ แต่สร้างแล้วมันยังไม่เซตให้นะครับ ก็ต้องมากดโปรเจกต์แล้วก็กดเซตอีก แล้วก็เลือกไปที่อยู่ที่นั้นที่เราเก็บไว้ ว่าโฟลเดอร์นั้นอยู่ที่ไหน โอเค ไอ้นี้ผมเซตแล้ว แต่ว่ามันยัง paint ไม่ได้ สังเกตว่ามันจะขึ้นเป็นรูปกากบาทขึ้นมา อันดับต่อมานะครับ เดี๋ยว ก็มาเลือกที่ assign edit texture นะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บ มันจะบอกว่า เออ คุณต้องการภาพขนาดไซส์พันคูณยี่สิบสี่ มันจะเอาสองพันละกัน อ่า จะเป็นสองพันสี่สิบแปดให้ คือเป็นสองเท่าของพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็เป็นไฟล์อะไร ถ้าอยากให้ดีๆเนี่ย เป็นพวก TIFF กับ Targa เนี่ย โอเค แต่ผมเลือกเป็น TIFF ละกัน แล้วกด assign edit texture ปึ๊บ ณ ที่นี้ paint ได้แล้ว กดตัว B นะครับ กดตัว B ค้าง กดเมาส์ซ้ายค้างนะครับ แล้วก็เป็นการเลื่อน เราเลื่อนมาปุ๊บ ก็เป็นการปรับขนาดของ brush แล้วคราวนี้ผมจะเทสีพื้นลงไปก่อน สมมติผมอยากได้ เออ เป็นสีผิวคนละกัน ก็เลือก color เนี่ยนะครับ float เนี่ย ก็เอาสีเนื้อก่อน ผิวขาวๆนิดนึง แล้วก็กด float paint ก็คือมันจะเทสีนั้นลงไปทั้งหมดเลย ลำดับลำดับต่อมาก็เลือกคือเลือก color สมมติผมจะลองใส่ลูกตานะครับ ที่ถามว่า paint ไว้ทำไมก็คือ paint ไปเป็นตัวอย่าง ยังไม่ใช้จริง หรืออาจจะใช้จริงได้เลยถ้าคุณรีบร้อนขนาดนั้นนะครับ แต่ส่วนมากคือก็จะ paint แค่ตัวอย่าง เพื่อจะไปทำต่อใน Photoshop คือจะ paint ตำแหน่งของตาเช่นเรากะและเออ ตรงนี้นะ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้เป็นลูกตา อ้าว เขียนไม่ตรงอีก ไอไอนี่เป็นปากนะ อ่า เขียนค่าไว้ นี่เป็นลูกตา แวบสองข้าง อ้าว ทุเรศจริงๆเลย ว่าก็น่าเกลียดน่าเกลียด อ่า นี่เป็นตานะ อ่า ตรงนี้เป็นหู นี่เป็นหู อ่า นี่เป็นผมนะ นี่เป็นผม เออ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จัดการกันไป ซ้ายขวามันจะเหมือนกันไหมนี่ เออ โอเค โอเคแล้วแหละ เราก็ได้ paint เอาไว้แล้วนะครับ เติมนี่ด้วย สมมติจะมีจุดอะไรพิเศษบนใบหน้าที่จะมีมีไฝตรงนี้ ก็อย่าลืมเติมไฝไปด้วยนะครับ เราดู ยู วี Editor กัน มาเร็วดั่งใจนึก นี่คือสิ่งที่เรา paint ลงไป แล้วถามว่ามันไปอยู่ที่ไหนนะครับ ก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา โฟลเดอร์โปรเจกต์ของเรานะครับ มันก็จะอยู่ใน ทรี ดี Paint Texture นี่เป็นไฟล์ TIFF แล้วเราก็เอาไป paint ต่อใน Photoshop ให้มันอลังการสวยไปเลย ก็ไกด์เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการ paint texture เพื่อเป็น คร่าวๆนะครับ เป็นตัวอย่างเพื่อเอาไป paint ต่อใน Photoshop ก็ ถ้าจะให้ดีก็อาจจะต้องมีการเก็บรายละเอียดทำลูกกระตา ให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับเหมือนทำงานหลายๆคน การทำงานเป็นทีมเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ต้องหัดฝึกไว้ทำงานคนเดียว โอเค ขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับผม ผม NTK MESISE ไว้พบกับคลิปถัดๆไปนะครับ ก็อาจจะมีการสอนแกะ texture บ้าง แต่ณตอนนี้นั้นยังไม่มีเวลาว่างสอนเลย ก็เอาเป็นว่าแค่นี้แหละ ขอบคุณครับ